ผมว่ามาเฮ็ดก็ได้เขาเราเรื่องกินเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ซื้อลูกชิ้นมาจาก
อืมพาพี่พี่น้องมาเบิ่งกัน
ร้อยหนึงก็ได้ตัวเสื้อในเงินเลย
ถมผ้ายางครับผม
สองพันเฮ็ดบุญก็เฮ็ดตัว
อันอันนี้ไล่ไป
แล้วก็ไม่ยึดร้อยหนึงนะ
ไอ้เสือแดงอันเมียสอง
เงินมาละ
อือฮึ
พันเอาก็ถูกนี้ถูกเนาะ
นะครับ
อะไร
คืบหน้าไปแล้วครับผม
เงินเราออกนั่นนะเดี๋ยวว่าผมไปคัดอีกแล้ว
ถ่ายแล้วไม่ต้องไม่ต้องลงไม่งาน
ซื้อหัวหมูมากินคุ้มบ่กัน ผมแบ่งพูดมาทีนึงสองร้อยกินได้บ่ซ้ำหัวหมูเครื่องหัวเนาะพูดสองร้อยนะแม่เออยังถือโทรศัพท์อยู่เนาะโอ้ย
ลงไม่งาน ครีเอเตอร์
เดียเตอร์นะ
เออ
สาธิตด้วยเออนั่นละ
ไอ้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 แพทกล้องด้วย
โอ้ใส่ ใส่อะไรปัญหาเนาะนี่มันดีไอ้กูเนาะถือจกยางเลาะพูดอ่ะนายจ้างรถเขามาแล้วคุณ
อืม
ครับมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห
เขาเขาไม่สนใจ
เอายอดกัน
เออ
โอ้ยยอดได้ทองตุ้ยแล้ว
อ้าวอืม
ตุ้ยมันได้เดือนละสามหมื่นพุ่นเนาะ
แค่นี้ครับผม